สวัสดีค่ะ ร้านหยกนิฮาชิช็อป 28 นะจ๊ะ วันนี้จะมาแนะนำอีกวิธีการล้างหินนะคะ โดยการใช้เครื่องหอมนะคะ เครื่องหอมก็ที่เขาใช้กันก็จะมีพวกกำยานไม้จันทน์หรือน้ำหอม หรือว่าน้ำสมุนไพรที่มันมีกลิ่น หรือว่าน้ำดอกไม้ แต่ว่าเราไม่มีนะคะ ก็เลยจะใช้เป็น น้ำมันที่มีกลิ่นหอม อ้อมใช้ตัวนี้อยู่บางทีก็ใส่ให้ลูกค้าด้วย เป็นน้ำมันนวดตัว ตัวนี้กลิ่นกุหลาบนะคะ ส่วนตัวจะชอบ กลิ่นนี้มากกว่า จริงๆยี่ห้อ Kissy Kissy เนี่ย ก็คือยี่ห้อที่อ้อมทำขายเองด้วย ฮ่าฮ่าก็ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะคะ ขวดตัวนี้ 100 ml ใช้ได้นานเลยทีเดียว วิธีใช้ก็ไม่ยากนะคะ เวลาเราจะล้างก็ จริงๆก็จะมี ก็คือ ใส่ น้ำมันไปโดยตรงเลย หรืออาจจะใส่เนี่ยน้ำมันแบบเนี้ยใส่ให้ท่วมแล้วบางทีเราก็อาจจะแบบนี้ คลุกๆหน่อย เพื่อให้ได้รับกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมจะ ช่วยเพิ่มพลังให้กับหินนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะแช่น้ำมันเนี่ย ก็คือสามารถจะเทไปเยอะๆได้ แต่มันค่อนข้างจะเปลืองเนาะ ถ้าเป็นพวกน้ำมันหอม เพราะว่าราคามันจะสูง ขวดนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 420 บาท 100 มิลลิลิตร แต่ถ้าเกิดเราอยากจะประหยัด ผสมน้ำเปล่า ไปด้วย มันจะกลายเป็นน้ำนม มันก็จะไม่เปลืองไง แล้วหินก็จะ ได้ความชุ่มชื้นด้วย เพราะว่าหินพวกหิน อันแนะนำเป็นตัวอย่างอย่างเช่นพวกหินหยกเนี่ย หินธรรมชาติบางอันเขาไม่ได้กัด กด ไม่ได้เคลือบเงาอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะแบบว่ามี เงาจาง ไอเงาเขาเรียกว่าไงอะ เงาน้อยลง หรือว่าอาจจะกระด้างอะไรอย่างนี้ แล้วแต่เกรดเนาะ ถ้าเกิดเกรดดีๆเงาก็จะอาจจะไม่หายนะคะ แต่ว่าการแช่น้ำมันเนี่ยจะทำให้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหินด้วย แล้วก็เพิ่มพลังให้กับหินด้วย ก็ลองดูนะคะ แล้วก็แช่เนี่ยเราไม่เหม็นมือด้วยนะคะ เมื่อก่อนอ้อมเคยแบบว่าใช้น้ำมันพืชแช่ แล้วก็มันก็เหม็นทั้งหินทั้งมือเลย แต่คือ มันก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ สู้เอาน้ำมันหอมแบบนี้มาใส่ดีกว่า ตอนนี้กลิ่นหอมฟุ้งเลย เมื่อกี้ใส่ไปไม่เยอะนะ แค่ 2-3 หยดเอง ตอนนี้ก็กลายเป็นน้ำนม เสร็จปุ๊บ น้ำนี้เราเอามาลูบๆมือบำรุงผิวได้ต่ออีก <laughs> คุ้มมาก ขวดหนึ่ง ไงก็ลองดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยว รายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆ เข้าไปอ่านต่อที่บทความนะคะ ที่หน้าเว็บไซต์ nihashishop28.com นะคะ สวัสดีค่ะ